ฮัลโหลเด้อค่ะ ขอแจ้งข่าวถึงอสม.และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบุญนิยมบ้านราชในช่วงเวลานี้ 7 โมงแล้วค่ะ ขอเรียนเชิญมาประชุมที่ห้องประชุมชั้น 2 ตึก 00 ค่ะ เช้านี้จะมีการประชุมนะคะ คุณอสม.และก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะ ขอเรียนถามท่านประธานก่อนก็แล้วกันนะคะ ท่านประธานอสม.ขอเก็บเป็นข้อมูลไว้นะคะ เจริญธรรมค่ะ น้องดาวชิดเดือน ช่วยเล่าบรรยากาศที่บ้านราชให้ฟังหน่อยตั้งแต่ที่มีการเรียกการประชุมเมื่อวานนี้ค่ะ ประชุมเมื่อวานนี้กี่โมงนะคะที่ประชุมกัน
เมื่อวานประชุมตอน4 โมงค่ะ
ค่ะ
ก็
10:30เนาะ
ค่ะ4 โมงก็นัดกันมาแล้ว กว่าจะได้รวมก็4 โมงครึ่งค่ะ
จ้า
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ คนในชุมชนของเรานะคะ มีบ้านอยู่ที่นี่มีอะไรแบบมีบ้านเลขที่ย้ายมาหมดแล้ว
เป็นคนบ้านราช
ค่ะเขากลับบ้านไปงานศพแม่
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยต้องรับเขามาเดินทางมาถึงแล้วเขาแจ้งว่าได้อยู่กับคนที่ติดเชื้อ คนที่อยู่บนรถน่ะมากับเขาอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร
อืม อืม ค่ะ
เขาก็ลงกลางทาง
ค่ะ
แล้วบอกว่าให้ทำความสะอาดรถด้วย
อ๋อ
เขาโดนแจ้งมาว่าเป็นคนที่ได้รับเชื้อ
รับเชื้อโควิดนะคะค่ะ
ค่ะ เขาก็เดินทางมาที่บ้านราชพวกเราก็เลยต้องประชุมกัน แล้วก็ร่วมกันวางแผนว่าจะ
อืม
ดูแลผู้ที่อยู่ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อยังไง
ตอนนี้ท่านสมณะแสนดินมาแล้วค่ะ ท่านคะนมัสการนะคะ ค่ะ ท่านเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้
ค่ะ
ในเบื้องต้นพอเข้ามาพื้นที่
ก็ให้
พวกเราจัดสรรยังไงคะ
แยกตัวก่อนค่ะ2 เมตร
อืม
แล้วก็คุยเบื้องต้น แล้วก็ให้ไปอยู่บ้านที่เราจัดสรรไว้ให้แล้วก็
อื ม
เว้นระยะห่าง แล้วก็ให้เช็คประวัติทุกอย่างนะคะ อันนี้เราก็แยกไปอยู่ที่บ้านพักเดี่ยวที่อยู่ข้างสวนนะคะ
อืม
ใกล้ธรรมชาติ แล้วก็แนะนำวิธีดูแลตัวเอง ให้สังเกตอาการว่ามีแน่นหน้าอกไหม มีไข้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ทันทีที่มีข้อมูลนะเราต้องรีบแจ้งรพสตก่อนเพราะเคสนี้เป็นเคสที่เสี่ยง
ค่ะ
เสี่ยงก็คือถือว่านั่งรถตู้ร่วมคันเดียวกับ คนที่ติดเชื้อ
ค่ะ
ถือว่ามีภาวะเสี่ยงสูง
อืม
แจ้งรพสตรพสตก็แจ้งศูนย์ควบคุมโควิดวารินชำราบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ติดตามเขาก็ต้องติดตามคนที่เหลือด้วยมี5-6 คนเนี่ย
ที่คนนี้ไปสัมผัส
ใช่ใช่ค่ะที่อยู่รถตู้คันเดียวกัน
อ๋อต้องติดตามคนนี้รถตู้หมดทุกคนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ติดตามแล้วก็ต้องติดตามเคสผู้หญิงคนนั้นด้วยว่า
อืม
เคสที่ติดเชื้อคนนั้นด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหน
เขาอยู่ที่ไหนคือ
แล้วก็ไปไหนบ้าง
อ๋อก็ต้องตามกันต่อไปนะคะ
มันเป็นเรื่องที่ ต้องทำอะไรเยอะอยู่ค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านราชนอกจากไม่ให้คนเข้าคนออกแล้ว ก็คือพัสดุต่างๆ ก็คือคนบ้านราชงดสั่งของทางออนไลน์
งด งดงดคือเท่าที่จำเป็นจริงๆเช่นยาอะไรพวกนี้เนาะที่จำเป็นต้องใช้
แสดงว่ารอบนี้นี่จำเป็นที่สุดถึงจะมีการเคลื่อนกายย้ายจุดนะคะ
ค่ะ ก็คือ พยายามบอกกันนะว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าสั่งช่วงนี้ให้งดงดไปก่อนเนาะ
ค่ะ
จิตใจก็เราก็ต้องมีความ ยินดีนะกับสิ่งที่เข้ามาที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ
ไม่ให้ทุกข์นะคะท่าน
คือ ทุกข์ให้โง่ทำไมเนาะ <laughs> แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็ ปล่อยไปถ้าเราติดขึ้นมา เราก็จะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นเพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธปฏิบัติธรรมก็ต้อง โลกนะอยู่กับโลกเราก็ต้องไม่ทุกข์กับโลกแต่เราต้องรู้เท่าทันโลกแล้วก็ช่วยเหลือโลก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่พระครูแล้วก็พุทธเจ้าสอนไว้เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงมันมีความมีภัยอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำตัวเองให้มันปลอดจากสิ่งที่เป็นโทษภัยเหล่านี้
ค่ะ
นะแล้วเราก็จะได้ ช่วยคนอื่นได้ถ้าเราไม่ป้องกันตัวเองเลยเราก็คิดว่ามันเป็นโรคหวัดธรรมดา
ค่ะ
ถ้าเกิดติดขึ้นมาแล้วก็ติดกันทั้งชุมชนอย่างเงี้ยเกิดเข้าไป ICU หลายๆคนก็ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอีกเราเองก็เดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ
ผู้อายุยาวที่จะต้องมีการล้มหายตายจากพวกเราก็คงจะรับความสูญเสียนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ มาประชุมกันเลยเอาเลยเราจะป้องกันให้มันที่สุดยังไงเราจะปิดหมู่บ้านยังไงพวกเราสบายอยู่แล้วเรื่องปิดหมู่บ้านนะยิ่งทำให้เราบำเพ็ญด้วยซ้ำไปอะไร
ค่ะพวกเรา ใช่ค่ะถือว่าเป็นการบำเพ็ญเข้มข้นของชาวบ้านราชเลยนะคะ
ใช่
ไม่ต้องไปที่อื่น
ไม่มีปัญหาหรอกคือแต่เราก็ต้อง ไว้อะมันต้อง
ค่ะ
พยายามทำให้ดีที่สุด
เป็นภาวะของการตื่นรู้แล้วก็ ต้องรวดเร็วนะคะ
คือแต่ความตระหนกนี่มันไม่มีอะนะ
อืมค่ะ
คือ เราก็รู้ว่าเอ๊ะถ้าเรา ตระหนกไปไม่ได้ประโยชน์อะไรนะเราก็ต้องพยายามที่จะป้องกันคือตื่นตัวตื่นรู้แล้วก็วิธีการป้องกันอะไรเขาก็บอกไว้หมดละเราถ้าเราไม่ทำ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เป็นผู้ประมาทคนหนึ่งอะนะเราก็คิดว่าเออช่างมันเถอะ
ค่ะ
<laughs> ประมาทกับไอ้ตื่นตัวเนี่ยตื่นตระหนกเนี่ยภาวะจิตใจมันก็ต่างกันอยู่ละนะความตื่นตระหนกมันจะรู้สึกว่าเออไปเพ่งโทษคนนั้นคนนี้
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าเออเราเฮ้ยไม่ได้นะเราจะตายแล้วนะอะไรเงี้ยอันนี้เราก็ไม่ถึงขนาดอะไรจะเป็นจะตายนะแต่ เราตื่นตัวเออเอา มันจะตรงข้ามกับไอ้ความเฉยเนาะความไม่รับรู้ความเฉยเมยอะไรเงี้ย
ค่ะ ทีนวิทังใช่ไหมคะท่าน
อันนั้นคือไอ้โรคจะเป็นไงก็ช่างดีโรคโควิดอ้าวก็โควิดก็โควิดเราก็อยู่ของเรา
ค่ะ
ปรากฏว่าโรคมันมาจ่อหน้าบ้านเราเลยยังไม่รู้เลยมันเข้ามาในหมู่บ้านเราเลยเอ้ามันมาทำลายไอ้ผู้คนเรายังไม่รู้เลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นความเฉยเพราะนั้นเราต้องชั่งน้ำหนักตื่นตัวกับความ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นรู้แล้วก็ไม่ตระหนกแล้วก็ลดอะไรอะ
ค่ะ
ความเสี่ยงทั้งหมดที่มันจะเข้ามา
ค่ะ
ทำเท่าที่ทำได้
ค่ะ ตระหนักแต่ไม่ตระหนกนะคะท่านกราบขอบพระคุณค่ะท่านค่ะนี่เป็นบรรยากาศของการเตรียมตัวที่จะประชุมอสม.สาธารณสุข
ใช่มันต้องมี
แล้วก็ ทีมงานก่อสร้างของบ้านราชนะคะ เป็นประวัติศาสตร์หนึ่งของบ้านราชธานีอโศกค่ะ ก็หวังว่าญาติพี่น้องทุกท่าน จะ อยู่ในภาวะของการตระหนักแต่ไม่ตระหนกเหมือนที่ท่านสมณะท่านอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะคะ ผลการประชุมเป็นไงบ้างคะช่วยเล่าหน่อยค่ะ
ก็มีคณะกรรมการนะคะก็ได้มีการวางมาตรการนะคะในการที่จะ ป้องกันไม่ให้โควิดเข้ามาในชุมชนเรานะคะตั้งแต่
ค่ะ
คนที่จะออกไปข้างนอกนะคะก็คือต้องมีแบบความจำเป็นจริงๆจึงจะอนุมัติให้ออกนะคะต้องขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านก่อนนะคะ 1วันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งผู้ป่วยด้วยผู้ที่จะไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาตรการก็คือว่าเมื่อแจ้งล่วงหน้า1วันแล้วคุณจะต้องเตรียมเสื้อผ้านะคะเตรียมเสื้อผ้า1ชุดนะคะไว้สำหรับตอนที่เมื่อกลับมานะคะก็จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเข้าชุมชนนะคะโดยทาง คณะกรรมการนี้จะเตรียมนะคะสถานที่สำหรับ วางกระเป๋านะคะแล้วก็ห้องน้ำห้องท่านะคะน้ำยาล้างมือน้ำยาซักผ้าอะไรต่างๆน้ำยาขัดรองเท้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ให้นะคะที่ห้องน้ำสำหรับหญิงชายนะคะอันนี้คือให้ทุกคนทราบล่วงหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เมื่อกลับมาแล้วก็จะต้องกักตัวนะคะกักตัวรักษาระยะห่าง14วันนะคะ14วันเพื่อให้
ค่ะ
เราไม่สามารถจะไปแพร่เชื้อกับคนอื่นแล้วก็ส่วนที่กลับมาแล้วเสื้อผ้านี้จะต้องรีบซักนะคะ
เจริญธรรมครับ ในเช้าของวันที่3 มกราคม ตอนนี้ที่ชั้นล่าง100มีการถ่ายภาพหมู่นะคะ ในวันนี้กิจกรรมก็ยังคงไปปฏิบัติฐานงานบำเพ็ญคุณกันนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปลงฐานงานต่างๆ ก็ได้ถ่ายภาพหมู่กับท่านสมณะประจำกลุ่ม กับพ่อครูนะคะนี่ให้เห็นบรรยากาศนะคะ ญาติพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านราช เป็นความอบอุ่นของครอบครัวใหญ่ของพวกเราค่ะ มีพี่ม่อนเป็น ผู้กำกับนะคะ รู้สึกว่าสื่อนี้จะมีทั้ง ส่วนตัวและก็ส่วนกลางนะคะ ตอนนี้อาอีทในน้ำคำกับ น้องม่อนกำลัง จัดเพื่อความสวยงามค่ะ ตอนนี้พี่ม่อนต้องจับเลยนะคะ <laughs> เพื่อความสวยงาม
ตอนนี้ ผู้อำนวยการ
<laughs> ผู้อำนวยการ
ฝ่าย เทคนิคเรานะคะเป็นผู้จัด
<laughs>
สวยแล้วสวยแล้ว
เริ่มสวยแล้วนะคะนิ่งแล้วนะคะ
นิ่งแล้วนะคะ
<laughs> ขอโทษค่ะ พี่ตุ๊กฝังดาวก็ถือไมค์ จัดระบบนะคะ น้องมะขามม.6 นะคะเป็นตากล้อง นักเรียนฐานสื่อ แล้วก็พี่ม่อน เสร็จสิ้นแล
ค้าง้ไว้ค่ะค้างไว้นะคะกล้องใหญ่อย่างนี้ถ่ายทันค่ะ
ว อ๋อยังมีอีกท่าหนึ่ง
ยิ้มด้วยค่ะเขาบอกให้ยิ้มด้วยค่ะ
เบื้องหลังของ บุญนิยมทีวีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เราจะนำเสนอสื่อ
ต่อไปสีแดงนะคะสีแดงสมาชิกที่ทำเต้าหู้ก็มาไม่ทันกราบนิมนต์ท่าน คงเกียรติค่ะท่านสิกมาศเป็นหญิงด้วยนะคะ
กราบนิมนต์ท่านสมณสิกขมาศ ของทีมชมพูทวีปเตรียมด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
มาดูบรรยากาศความ อลเวงอลวนก่อนจะเรียบร้อยนะคะ ในปีนี้เป็นความอบอุ่นของกระบวนการกลุ่มนะคะซึ่งมีทั้ง เด็กๆและก็ผู้ใหญ่ที่บวรราชธานีอโศกนะคะซึ่งถ้าที่ผ่านมาทุกปีนี้จะมีญาติธรรมจากหลายๆที่มารวมกันก็เป็นพลังรวมเป็นกลุ่มใหญ่ค่ะแต่ในปีนี้เป็น ในช่วงของโควิดนะคะ จึงมีเฉพาะคนในบ้านราชของเราแต่ก็ยังดูคึกคักนะคะ อ้าวต้องตามหาป้ายค่ะป้าย ค่ะเป็นพี่น้องแต่ละคุ้มมาแบ่งกลุ่มกันมารวมกันกับ นักเรียนแต่ละชั้นเรียนนะคะ กว่าจะได้ภาพสวยๆไปเผยแพร่นะคะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เอาละค่ะเรียบร้อยกันแล้ว มีท่าพิเศษท่าพนมมือ คนถ่ายด้วย ตอนนี้คงจะเหลือแต่สีชมพูนะคะ ที่รอถ่าย <laughs>
ค่ะต่อไปกลุ่มชมพูทวีปนะคะ
เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ต่อไปชมพูทวีปค่ะสีชมพูชมพูทวีปจากเฟส 1 นะคะ
เชิญ นิมนต์ท่านสมณะสิกขามาศประจำกลุ่มนะคะ
<laughs> ดูหลวงปู่หน้าตายิ้มแย้มนะคะ
ค่ะ4 โมงเช้านะคะสีแดงล้างภาชนะค่ะ
สำหรับ คุ้มสีชมพูก็คือญาติพี่น้องที่อยู่ทางเฟส1
ขอกลุ่มรักษาระยะห่างด้านนี้เลยนะคะอย่าลืมป้ายมาด้วย
หมู่บ้านที่อยู่ริมมูลนะคะ คุ้มที่อยู่บ้านริมมูลซึ่งจะมีบ้านสวยๆทางด้านริมแม่น้ำมูลนะคะ
แถวที่สองยืนเข่าค่ะ
ตอนนี้มันหนักไปฝั่งนี้มากเลยขอสักสองสามคนฝั่งนี้แถวที่หนึ่งแถวที่สองรวมกันสามคน เดี๋ยวแถวที่สอง ขอคนเดียวครับขอคนเดียวแถวที่สองไปฝั่งนู้นหน่อยคนเดียว โอเค อยู่แถวที่สองเหรอ แหละ
ถอดแมสด้วยนะคะถอดออกจากคางเลยนะคะถอดออกจากคางเลย
อ๋อเดี๋ยว
ถ้าอยู่ใต้คางก็มันดูไม่สวย เอาเลขค่ะ พวกเอาเลขนิดนึงค่ะ
มันยังไม่ได้
มองกล้องนะครับ อย่าซ้อนกันนะครับ มองกล้องนี้นะครับ
กราบนิมนต์ท่านสมณะแก่นเก้าท่านสมณะหญิงจริง ท่านสิกมาศ บุญแท้และท่านสิกมาศทองคำนะคะของกลุ่ม รักษาระยะห่างค่ะ ท่านสร้างขวัญใหม่นะคะ
นะครับ
เสร็จแล้วอย่าลืมเอาแมสออกนะคะ ที่ไว้ตรงใต้คางก็ดึงออกเลยนะคะ
มองกล้องนะครับ หนึ่งสองสาม ขออีกภาพนะครับหนึ่งสองสาม พนมมือนะครับพนมมือ หนึ่งสอง สาม อีกภาพนะครับหนึ่ง สอง สาม
เพิ่งเอามือลงนะคะกล้องใหญ่ยัง ถ่ายอยู่นะคะกล้องใหญ่ยัง ภาพอยู่
เป็นการเก็บประวัติศาสตร์ใน งานเพื่อฟ้าดินกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ กิจกรรมยังคงมี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่าตอนเที่ยงครึ่งมีการพบกลุ่มและ
ต่อไปกลุ่มรักษาระยะห่างนะคะ
บำเพ็ญ คุณในช่วงภาคเช้าภาคบ่าย และก็ตอนเย็นมีการเฉลยข้อสอบค่ะ
กราบนิมนต์ท่านสมณะสิกขามาศประจำกลุ่มด้วยนะคะพี่น้อง
ต่อไปกลุ่มผู้ที่ยังต้องรักษาระยะห่าง
วันนี้รับประทานอาหารแล้วพบสมณะช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ ที่สำคัญคือ การ
ขออนุญาตชี้แจงทั่วไปเลยนะคะวันนี้
ประชุมกับท่านสมณะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงว่าเราจะพบกันเที่ยงนะคะ
กลุ่มรักษาระยะห่างอย่าเพิ่งนั่งครับยืนขึ้นทุกคนก่อนอย่าเพิ่งนั่งครับ
ก็ประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าช่วงเที่ยงตรง จะเป็นการพบกลุ่มเรื่องขบวนการกลุ่มนะคะ กลุ่มเอาตามสีที่เราถ่ายรูปนะคะ พอหลังจากนั้นบ่ายสองเราจะขึ้นรถ ไปทำขบวนการกลุ่มใหญ่นะคะ ที่สวนแปลงหนึ่งไปกันทั้งหมดทั้ง5กลุ่ม ฉะนั้นใครที่เตรียมขึ้นรถสายรถก็ช่วยเตรียมรถไปด้วยนะคะ ไปกันทั้งหมดเลยทุกกลุ่มเลยค่ะ อ๋อยกเว้นกลุ่มระยะห่างนะคะ อยู่กับสิกขามาศเป็นหญิงระยะห่าง อยู่กับถั่วขาวนะคะ ถั่วอาหารของเราที่นาลานกราบค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านสิกขามาศกาคำฝันนะคะ รับทานอาหารได้เลยค่ะ ให้ป้าฝอยเข้าไปแล้วไอ้นี่ออกมา ฝอยมา พี่น้องคะหลังจากถ่ายรูปภาพเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้อง พักผ่อนตามอัธยาศัยรับประทานอาหาร 9:30 น.เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าแม่ครัวมาถ่ายรูป
อย่าเพิ่งคืนนะคะ เราจะต้องโฮมแฮงกลุ่มอยู่บ่ายสอง
ค่ะ ยังไม่คืนผ้าพันคอนะคะเก็บผ้าพันคอไว้ที่คอไว้ก่อนนะคะ ยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจงานเพื่อฟ้าดินค่ะ ทีนี้อนุญาตให้เอาแมสออกได้ใช่ไหมคะ ได้นะคะได้เอาแมสลงค่ะแมสออกค่ะ เอาออกจากใต้คางเลยนะคะดึงออกก่อนเลยค่ะ
นี่คือกลุ่มรักษาระยะห่างนะคะ คือพี่น้องเราที่ได้ออกไปนอกชุมชน
สวยสวยแล้วค่ะ
และยังต้องรักษาระยะห่าง การทำงานก็จะ อยู่ ไม่ปนกับกลุ่มอื่นๆค่ะ เป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะที่จะบันทึกภาพ เป็นภาพหมู่ร่วมกับท่านสมณะประจำกลุ่ม และพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ค่ะ มาเถิดมาอย่าช้า อยู่ไหน รีบมา คว้ามีดพระและจอบเสียม มาปลูกยำทำเนียมเตรียมไถ ไรนา ป่าสวนมวลพืชพันธุ์ มาสร้างบุญร่วมกันรังสรรค์บ้านเมืองประเทืองประทีปไทย เมื่อเกิดมาเป็นคน ทุกชีพชนฝันใฝ่ สูงสุขจริงยิ่งใหญ่ ต่างไขว่ ต่างคว้า ทุกทนฟันฝ่าเพื่อจะพาชีวิต ดี หากใครเชื่อกรรม สมรรถธรรมเต็มที่ ขยันสร้างสรรค์แล้วพลีย่อมมีคุณแท้ ทั้งเป็นทรัพย์แก่ผู้แผ่บุญหนุนโลก มาเถิดมาอย่าช้า อยู่ไหนรีบมา คว้ามีดพระและจอบเสียม มาปลูกยำทำเนียมเตรียมไถ ไรนา ป่าสวนมวลพืชพันธุ์ มาสร้างบุญร่วมกันรังสรรค์บ้านเมืองประเทืองประทีปไทย เมื่อเกิดเป็นคนแล้ว จะค วคลาดความทุกโศก ก็เพราะฝึกตนทวนโลก โชคดีหลุดพ้น พลิกตนพาชาติ ปราดอบายเสริมบุญ สร้างคนสร้างงาน สามารถจารเจือจุน สมรรถะนี้คือทุน ยอดคุณค่าแท้ เพราะเป็นบุญแผ่แก่มวลชน ทั้งโลก